สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้มีสูตรหลักร้อยบน งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทางเลขเด่นครับ ซึ่งเป็นเลขหลักร้อยบนครับ ผมก็ได้มีสูตรคำนวณทั้งหมดด้วยกันในสูตรหลักร้อยมี 5 สูตรนะครับ เมื่อได้เลขสูตรทั้ง 5 สูตรก็จะมาสรุปนับแต้มชนเด่นกันครับ เพื่อหาเลขตัวเด่น หลักร้อยบนมาลุ้นกันครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับในตำแหน่งหลักร้อยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น หลักร้อยบนสรุปเลข 5 สูตรชนกัน เพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักร้อยบน เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนนะครับ สูตรวิธีการคิดการคำนวณมีด้วยกันทั้งหมด 5 สูตรนะครับ ทั้งหมด 5 สูตรจะนำเลขรางวัลที่ 1 งวดล่าสุดวันที่ 1 สิงหาคม เลขท้าย 2 ตัวล่างเลขท้าย 3 ตัวล่าง มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละสูตรนะครับ มาดูสูตรที่ 1 ครับ สูตรที่ 1 นะครับ ให้นำหลักร้อยบวกหลักแสนบนครับ หลักร้อยบวกหลักแสนหรือหลักแสนบวกหลักร้อยบนนะครับ แสนบวกร้อยแสนคือ 4 ครับ หลักร้อยคือ5นะครับ4บวก5ครับ ในสูตรที่ 1 ครับ แสนบวกร้อยร้อยบวกแสนเท่ากับ4บวก5 4บวก5ได้เท่ากับ 9 ครับ ได้ 9 เป็นตัวตั้งครับ เมื่อได้ 9 ก่อนนับลดจาก 9 มา 1 แต้มคือ 8 ครับ บวกจากเลข 8 เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 ครับ นี่คือ สูตรที่ 1 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับ ให้นำหลักแสนรางวัลที่ 1 บวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบน 2 ครั้งครับ หลักแสนรางวัลที่ 1 คือ 4 ครับ บวกหลักร้อยบนคือ 5 บวกหลักร้อยบนคือ 5 เท่ากับ 4 บวก 5 บวก 5 ครับ ในสูตรที่ 2 ครับ แสนบวกร้อยบวกร้อยบนเท่ากับ4บวก5บวก5 4บวก5เท่ากับ9 9บวก5ได้เท่ากับ 14 ครับ เอา 4 ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับ ได้ 4 นับลดจาก 4 มา 1 แต้มคือ 3 บวกจากเลข 3 เพิ่มขึ้นไปได้เลข 9 ตัว 9 หลัก 3 4 5 6 7 8 9 0 1 นี่คือสูตรที่ 2 ต่อไปสูตรที่ 3 ครับ สูตรที่ 3 ให้นำหลักพัน บวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบนนะครับ หลักพันรางวัลที่ 1 คือ 6 ครับ บวกหลักร้อยคือ 5 บวกหลักร้อยคือ 5 เท่ากับ6บวก5บวก5 2 ครั้งนะครับ ในสูตรที่ 3 ครับ พันบวกร้อยบวกร้อยเท่ากับ6บวก5บวก5 6บวก5เท่ากับ11 11บวก5เท่ากับ16นะครับ เอา 6 ตัวหลังเป็นตัวตั้งนับลดจาก 6 มา 1 แต้ม คือ 5 ครับ บวกจากเลข 5 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 5 6 7 8 9 0 1 2 3 ครับ นี่คือสูตรที่ 3 นะครับ ต่อไปสูตรที่ 4 ครับ สูตรที่ 4 ให้นำหลักพัน บวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบนครับ หลักพันรางวัลที่ 1 ครับ หลักพันรางวัลที่ 1 คือ 6 ครับ บวกหลักร้อยคือ 5 บวกร้อยคือ 5 เท่ากับ6บวก5บวก5 2 ครั้งนะครับ ในสูตรที่ 4 ครับพันบวกร้อยบวกร้อยเท่ากับ6บวก5บวก5ครับ6บวก5เท่ากับ11 11บวก5เท่ากับ16นะครับ เท่ากับ16 เอา 6 ตัวหลัง เป็นตัวตั้งครับ ได้ 6 ก็เขียน 6 นะครับ เขียน 6 นับลดจาก 6 มา 1 แต้มคือ 5 บวกเพิ่มอีก 2 แต้มคือ 7 8 แถวที่ 1 5 6 7 8 แถวที่ 2 เลขแทนคู่แถวที่ 1 5 คู่ก็ 0 6 ก็ 1 7 คู่ 2 8 คู่ก็ 3 จะได้สูตรที่ 4 นะครับ หลักร้อยบนสูตรที่ 4 5 6 7 8 0 1 2 3 ครับ ต่อไปสูตรที่ 5 ครับ หลักร้อยบนสูตรที่ 5 ครับ ให้นำหลักร้อยบนบวกเลขคงที่คือ 4 ครับ หลักร้อยบนคือ 5 ครับ บวกเลขคงที่คือ 4 เท่ากับ5บวก4ครับ ในสูตรที่ 5 ครับร้อยบนบวก4เท่ากับ5บวก4 5บวก4ได้เท่ากับ9ครับ ได้ 9 เป็นตัวตั้งครับได้ 9 ก็เขียน 9 ครับ นับลดจาก 9 มา 1 แต้มคือ 8 บวกเพิ่มอีก 2 แต้มคือ 0 1 แถวที่ 1 8 9 0 1 แถวที่ 2 เลขแทนคู่แถวที่ 1 8 คู่กับ 3 9 คู่กับ 4 0 คู่กับ 5 1 คู่กับ 6 จะได้สูตรที่ 5 หลักร้อยบนนะครับ 8 9 0 1 3 4 5 6 ครับ นี่คือสูตรที่ 5 เมื่อได้เลขทั้ง 5 สูตรครับ ก็จะมาสรุปนับแต้มชนทั้ง 5 สูตรครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักร้อยบนนะครับ มานับแต้มทะเลข1ครับ จะชนกี่สูตรครับ เลข1ครับ เลข1 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตรครับ เลข1ชน 5 สูตร เป็นตัวที่ 1 ครับ 1 ครับ 5 สูตรครับ ต่อไปเลข2ครับ เลข 2 1 สูตร สูตรที่ 2 ไม่มีเลข 2 ครับ 3 4 5 6 7 8 9 0 1 ไม่มีเลข 2 ก็ข้ามไปนะครับ ต่อไปเลข 3 ครับ เลข 3 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตรครับ เลข 3 ชน 5 สูตรครับ 3 ครับ ชน 5 สูตรครับ เลข 3 นะครับ ต่อไปเลข 4 ครับ นับแต้มเลข 4 ครับ เลข 4 1 สูตร 2 สูตร สูตรที่ 3 ไม่มีเลข 4 นะครับ 5 6 7 8 9 0 1 2 3 ไม่มีเลข 4 ข้ามไปนะครับ ต่อไปเลข 5 ครับ เลข 5 นะครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตรครับ เลข 5 ชน 5 สูตรนะครับ เลข 5 ครับ ชน 5 สูตรครับ เลข 5 ชน 5 สูตรครับ ต่อไปเลข 6 ครับ นับแต้มเลข 6 ครับ เลข 6 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตรครับ เลข 6 ชน 5 สูตรครับ เลข 6 นะครับ ชน 5 สูตรครับ ต่อไปเลข 7 ครับ นับแต้มเลข 7 ครับ สูตรที่ 1 เลข 7 ไม่มีครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 ไม่มีเลข 7 นะครับ ข้ามไปเลยครับ ต่อไปเลข 8 ครับ เลข 8 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตรครับ เลข 8 ชน 5 สูตรครับ เลข 8 นะครับ ชน 5 สูตรครับ 8 5 สูตรนะครับ ต่อไปเลข 9 ครับ เลข 9 นะครับ เลข 9 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร สูตรที่ 4 ไม่มีเลข 9 ครับ 5 6 7 8 0 1 2 3 ไม่มีเลข 9 ครับ เลข 9 ไม่มีค่าไหมครับ ต่อไปเลข 0 ครับ นับแต้มเลข 0 ครับ เลข 0 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตรครับ เลข 0 ชน 5 สูตรครับ 0 5 สูตรครับ ชน 5 สูตรนะครับ ครบทั้ง 10 ตัวเลขครับ ทั้ง 10 ตัวเลขนะครับ ที่ชนหลักร้อยบนนะครับ ตามสูตรคำนวณชนหลักร้อยบน สูตรที่การคิดทั้ง 5 สูตรครับ ทั้ง 5 สูตรนี้นะครับ นับแต้มชนเด่น ทั้ง 5 สูตรแล้ว ได้เลขเด่นชน 5 สูตรอยู่ที่ 6 ตัวนะครับ ใน 6 ตัวมี 1 3 5 6 8 0 ครับ 1 3 5 6 8 0 เป็นเลขเด่นหลักร้อยบนนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ทั้งหมด 6 ตัวครับ 6 ตัวนี้นะครับจะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับ นี่คือข้อมูลเลขเด่นหลักร้อยบนครับ จากการคิดคำนวณสูตรเลขเด่นทั้ง 5 สูตร นับแต้มชนเด่นกันแล้วได้เลขเด่น 6 ตัว 1 3 5 6 8 0 นะครับ 1 3 5 6 8 0 จะมาหรือไม่ครับจำนวนเลข 10 ตัวนะครับ 10 ตัวเหลือชนเด่นอยู่ที่ 6 ตัวครับชนเด่นที่ 6 ตัวนะครับ ก็ถือว่า ในจำนวนเลขนี้หลายตัวนะครับ หลายตัวจะมาหรือไม่ครับ ทั้ง 6 ตัวต้องมาลุ้นกันนะครับ ต้องมาลุ้นกัน ผมจะนำสูตรหลักร้อยไปเทียบชมกับสูตรอื่นๆอีกครับ ใน ช่วงคลิปที่ผมจะทำ เลขท้าย 3 ตัวให้สมาชิกดูก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าในตำแหน่งหลักร้อยบนงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมครับ เลข 6 ตัวนี้จะมาตัวใดตัวหนึ่งหรือไม่ครับ นี่คือข้อมูลแนวทางเลขเด่นหลักร้อยบนนะครับ สมาชิก ท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับ ตัวเลขที่ได้นำมาลงคลิปสมาชิก ดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณนะครับ จะมาตามสูตรที่ผมคำนวณไม่ต้องมาลุ้นกันนะครับ นี่คือข้อมูลหลักร้อยครับ ในจำนวนหลักร้อย 6 ตัวนะครับ 1 3 5 6 80 ครับ ผมดึงเด่นไว้ที่ 2 ตัวครับ ผมดึงเด่นไว้ที่ 2 ตัวนะครับ ดึงเลข 3 ครับ ดึงเลข 3 และดึงเลข 8 เท่านั้นครับ เน้นเลข 3 กับเลข 8 แค่นั้นเลยครับ 2 ตัวนะครับ น่าจะเป็นเลขเด่นหลักร้อยบนนะครับ สมาชิกท่านใดที่มีแนวทางสูตรคำนวณได้นำมาเทียบเป็นชนนะครับ ในจำนวน 6 ตัวนี้ผมดึงเด่นไว้ที่ 2 ตัวจะมาหรือไม่ต้องลุ้นกันครับ นี่คือข้อมูลแนวทางนะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางสูตรหลักร้อยบนงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ลงคลิปเป็นสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้สมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ